ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ Storetex Official เช่นเคยนะครับ วันนี้มาแนะนำสินค้ากันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี่นะครับ THAISAT Extreme นะครับ สี่ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง เจ้าตัว THAISAT นะครับ Extreme สี่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กับเสา WiFi ได้ด้วยนะครับ เราก็จะเอาเจ้าเสา WiFi นะครับ infosat นะครับ วี สาม ตัวนี้มาลองกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับกับตัวนี้ เดี๋ยวเรามา unbox กันก่อนดีกว่านะครับ มาเริ่มแกะกล่องกันก่อนนะครับ โอเค แกะกล่องออกมาปั๊บ ตัวแรกเลยนะครับ จากหน้ากล่องเลยนะครับ THAISAT นะครับ ตัวนี้นะครับ Extreme นะครับ ก็รูปร่างประมาณนี้นะครับ ด้านบนกล่องเนี่ยก็จะเขียนว่าจานดาวเทียมเพื่อคนไทยนะครับ THAISAT นะครับ ด้านหน้าก็ จะมีอ่าหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์มีโลโก้นะครับ THAISAT นะครับมาดูที่ด้านหลังของเจ้าตัวเครื่องนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใช้กับจานนะครับ C band แล้วก็ เค ยู band นะครับ แล้วก็มีระบบเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ WiFi นะครับ ถือว่าใช้อินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัว แอล เอ็น บี นะครับ ตัวนี้ก็ใช้สาย แอล เอ็น บี นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวจานดาวเทียมนะครับ กับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ มี mini เอ วี นะครับ สามจุดห้า นะครับ เป็นแจ็คเหมือนหูฟังนะครับ เข้าหนึ่งออกสามนะครับ แล้วก็มาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับสองพอร์ตนะครับ มาที่ อาร์ เอส สองสามสอง ซี เนี่ยก็ให้มาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ช่องนะครับตัวต่อไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นตัว ดี ซี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันที่ตัวอื่นต่อเลยนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ รูปร่าง โอเค เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาก็ให้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับ หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ มา หนึ่งตัวนะครับ อยู่ในห่อเลยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับ อ่า รีโมท มาให้หนึ่งตัว พร้อมกับถ่านนะครับ สาม เอ นะครับ หนึ่งก้อน มาต่อกันที่ตัวใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ก็เก็บไว้ดีๆ แล้วก็เขียนชื่ออะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการรับประกันให้ลูกค้าได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบคู่มือนะครับ การใช้งานนะครับ แล้วก็ detail ต่างๆนะครับ ของเจ้าตัว THAISAT นะครับ Extreme นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวต่อไปได้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัว WiFi บ้างแล้วกันนะครับ ก็จะพูดยังไงดี เพราะมันก็เป็นแค่เสา WiFi นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าที่ด้านหลังของเจ้าตัวเครื่องนะครับ THAISAT Extreme ที่เราจะมา test กันเนี่ยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่ามันใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ InfoSat วี สาม นะครับ ตัวนี้เราจะมาลองกับเจ้าตัว THAISAT Extreme สี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ขั้นตอน การใช้งานเลยแล้วกันนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับกับเจ้าตัว THAISAT นะครับ Extreme สี่ นะครับตัวนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อตัว splitter นะครับ เป็นตัว video capture นะครับ แยกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดเข้าไปที่หน้าจอของมันให้ดูนะครับ อันนี้คือติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใช้เน็ตอย่างเดียวนะครับ อันนี้มันก็เลยดูดาวเทียมไม่ได้นะครับโอเค อันนี้มันก็แจ้งเตือนว่าอัปเกรดเวอร์ชันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดก่อนนะครับ อ่าว่าแจ้งประมาณนี้นะครับว่าห้ามนะครับ อ่าห้ามปิดเครื่องนะครับ ก็คือก็ต้องรอให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการรีเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็ขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับล่าสุด ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับ ด้วยระบบอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือผมจะทำการต่อ WiFi ก่อนนะครับ นั่นก็คือเข้ามาที่เมนูนะครับ กดที่รีโมทนะครับ ตัวสัญลักษณ์คำว่าเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่รีโมทผมแล้วกันนะครับ อ่า ก็คือกดที่ตัวนี้นะครับ เมนูคำว่าเมนูนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ กดที่เมนูนะครับ กดที่เมนูขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการนะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ มาที่หน้าต่างคำว่าตั้งค่านะครับ อ่า ตั้งค่านะครับ กดคำว่าการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ แล้วก็มากดที่ช่อง เอส เอส ไอ ดี นะครับ เพื่อทำการค้นหา WiFi นะครับ อ่า โอเค มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็หาชื่อ WiFi ของเรานะครับ ที่เราจะทำการต่อใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อันนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็ต่อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันทำการ refresh สักครู่ โอเคนะครับว่า Network มัน connect แล้วนะครับ เราก็กดออกมาได้เลยนะครับ ผมจะให้ดูฟังก์ชันเจ้าตัวของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมจะทำการกดปุ่ม Home นะครับที่ที่รีโมทนะครับ กดปุ่ม Home นะครับ สีแดงตัวนี้นี่นะครับ กดปุ่ม Home ตัวนี้นะครับปึ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ YouTube เลยแล้วกันนะครับ อ่า ก็ขึ้นวิดีโอมาแล้วนะครับ เราก็จะมา test สักวิดีโอหนึ่งนะครับ ก็ทำการเลือกได้เลยนะครับ อารมณ์เจ้าตัวหน้าต่างของเจ้าตัว YouTube เนี่ยจะคล้ายๆกับพวก เอส สาม เอส สี่ เลยนะครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดเลือกสักวิดีโอนะครับ ก็กดที่โอเคนะครับ ที่รีโมทได้เลยนะครับ อ่า ด้านซ้ายมือด้านบนครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าคำบรรยายภาพนะครับ แล้วก็มีวิดีโอขนาดเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีอธิบายให้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นภาพแบบว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับความคมชัดนะครับระดับนี้นะครับ ผมจะทำการกดออกมานะครับโอเคนะครับ YouTube ก็สามารถดูได้นะครับถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะค้นหาวิดีโอนะครับกดที่ปุ่มสีเขียวนะครับเขามีแจ้งบอกอยู่เลยครับว่าให้กดปุ่มสีเขียวนะครับเพื่อทำการค้นหานะครับนั่นคือกดปุ่มตัวนี้นะครับที่รีโมทได้เลยนะครับสีเขียวตัวนี้นะครับกดสีเขียวนะครับเพื่อทำการค้นหานะครับอันนี้ในโหมดของเจ้าตัว YouTube นะครับผมก็กดสีเขียวอ่ะโอเคก็จะขึ้นมานะครับเป็นตัวแป้นพิมพ์นะครับแล้วก็พิมพ์หาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่มสีแดงนะครับที่รีโมทนะครับเพื่อเปลี่ยนภาษานะครับปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับก็วิธีการเปลี่ยนภาษาในหน้าต่างนี้นะครับก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับสีแดงตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวอันบนสุดนี้นะอันนี้ไม่ใช่นะกดอันนี้นะครับตัวปุ่มนี้นะครับมันก็จะทำการเปลี่ยนภาษาให้นะครับในหน้าต่าง Search นะครับอ่าโอเคอันนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์อ่า storetex แล้วกันนะครับ S T O นะครับอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดปุ่มสีฟ้าที่รีโมทนะครับทำการค้นหานะครับอ่ะปุ่มสีฟ้านะครับตัวนี้นะครับให้ทำการกดปุ่มสีฟ้านะครับฟึบมันก็จะทำการโหลดนะครับที่เราพิมพ์ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมลงเอาไว้นะครับของทางร้านนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็ขึ้นมานะครับฟังก์ชันตัว Search นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับก็โอเคดีนะครับโอเคต่อมาเรามาลองอะไรกันดีผมทำการกด exit ออกไปนะครับโอเคนะครับผมกดปุ่ม home นะครับปุ่ม home ที่รีโมทอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเพื่อเข้าฟังก์ชันหน้าต่างเมนูนะครับผมกดปุ่ม home นะครับอ่ะโอเคเข้ามานะครับอันนี้เนี่ยมันมี YouTube Live ด้วยนะครับ ที วี Live นะครับ Radio Online นะครับมีของอสำหรับคนที่ชอบฟังบทสวดนะครับทางศาสนาพุทธก็มีนะครับของกุรอานก็มีนะครับของอชาวมุสลิมหรืออิสลามทั่วไปนะครับก็สามารถเข้ามาฟังได้นะครับมีเหมือนกันนะครับ support ทั้งสองศาสนานะครับมี เอ็ม สาม ยู รองรับนะครับ เอ็ม สาม ยู เนี่ยเป็น เอ็ม สาม ยู แปด นะครับตัวแปดลงท้ายเนี่ยหมายความว่าเป็นตัวสตรีมมิ่งนะครับเป็นตัวไลฟ์สดนะครับก็คืออารมณ์เหมือนเราดูทีวีนะครับถ่ายทอดสดประมาณนั้นนะครับเหมือนก็สามห้าเจ็ดเก้าทั่วไปนะครับที่ว่าถ่ายทอดสดนะครับต่อมาเป็น User นะครับ ไอ พี ที วี เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามี User นะครับที่ว่าเป็นของ ไอ พี ที วี ที่เราลงเอาไว้นะครับเป็นเซิร์ฟของเราเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ดี แอล เอ็น เอ นะครับก็มีนะครับ Extreme ไอ พี ที วี นะครับ Live ที วี วี ไอ พี อันนี้ก็จะเป็นช่องพิเศษนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับก็คืออารมณ์คล้ายๆ โอ ที เอ นะครับ Upgrade Software นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมมาเริ่มที่ตัว YouTube Live ก่อนเลยนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเหมือนการดูทีวีเลยนะครับ อ่าเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ อันนี้เป็นช่องโคโรนาไวรัสไลฟ์เลยนะครับ อันนี้ก็คือสถิติตลอดเลยนะครับอ่าเขาก็จะแจ้งนะครับว่าตอนนี้มีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนหุ้นเลยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับดูหุ้นนะครับ เรามีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ เรากดที่ปุ่มโอเคนะครับ แล้วเลือกได้เลยนะครับ ช่องที่เราอยากดูนะครับ มี Earth View นะครับ ก็เหมือนดูโลกนะครับ จากทางของ NASA นะครับ ภายนอกประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้การมุมมองนอกโลกนะครับ อ่าสำหรับใครที่ต้องการผ่อนคลายนะครับ ก็มาดูได้เหมือนกันนะครับ มี NASA Live Stream นะครับ NASA นะครับ อันนี้ของช่องของ NASA อ่า มุมมองนอกโลกนะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่าตอนนี้เจ้าตัวดาวเทียมเนี่ยหมุนบินไปถึงตรงไหนแล้วนะครับ อ่า Compass นะครับ ที วี นะครับ ก็มีหลายหลายช่องนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเน้นๆเหมือนของทางต่างประเทศซะส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรแบบนี้นะครับ อ่า นี่ มีช่องญี่ปุ่นนะครับ อ่า เอ เอ็น เอ็น Japan นะครับ News นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น YouTube Live ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเหมือนเป็นช่องข่าวของต่างประเทศซะประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็น บี ซี นะครับ Arabic Live นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเอาอัลจาซีรานะครับ แล้วก็มี Bloomberg นะครับเนี่ยก็จะเป็นช่องของต่างประเทศซะส่วนมากนะครับ เป็นข่าว อ่า โอเค อันนี้ก็จบไปนะครับ ต่อมานะครับผมกดเข้าไปที่ตัว Home อีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูตัว Live ที วี บ้างนะครับ Live ที วี เนี่ยอารมณ์มันก็เหมือนกับเราดูทีวีจานดาวเทียมเลยนะครับ อ่า แต่มันต่างที่ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ อารมณ์เนี่ยคล้ายๆกับดูพวกจานดาวเทียมนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ เหมือนดูพวกทีวีธรรมดานะครับ อ่า เราก็เปลี่ยนช่องได้ด้วยนะครับ กดขึ้นนะครับ เปลี่ยนช่องได้นะครับ หรือไม่ถนัดกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกรายชื่อช่องนะครับ ทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า Workpoint นะครับ เราสามารถกดเลขที่รีโมทได้เลยนะครับ ผมจะลองกด อ่า ยี่สิบเก้า เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเลขฝั่งขวาแล้วก็บอกช่องนะครับ เราก็ทำการเลือกได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่า ตัว Live ที วี ผ่านไป เรามาลอง ต่อมาก็จะเป็นพวก Radio ออนไลน์อะไรพวกนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟังวิทยุนะครับ แล้วก็บทสวดนะครับ ทั่วไปนะครับ สามอันนี้ ต่อมาก็เป็นสีสันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ เอ็ม สาม ยู กับ ไอ พี ที วี พวกนี้นะครับ อันล่างเนี้ยน่าจะเป็นตัวเด็ดเลยนะครับ เอ็ม สาม ยู แปด นะครับ มาดูกันนะครับ เราสามารถเพิ่มช่อง เอ็ม สาม ยู ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ขออธิบายละกันนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์หรืออะไรนะครับ ก็จะบอกแค่คร่าวๆว่ามันใส่ได้นะครับ สามารถใส่ลิงก์ เอ็ม สาม ยู ลงมาในเจ้าตัวนี้รองรับนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องพวก เอ็ม สาม ยู นะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นช่อง โอ้ ต่างๆ นานานะครับ มากมายนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ บางช่องก็ดูได้ดูไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องมีไปเติมนะครับ เติมเพื่อดูหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มีช่อง Fox นะครับ อ่า ก็สามารถไปเพิ่มช่องเองได้นะครับ อ่าไปเพิ่มช่องเองได้นะครับ ในกรณีที่เรามี เอ็ม สาม ยู นะครับ อ่าเนี่ยก็มีช่อง Real Madrid นะครับทีวีมี Liverpool เอฟ ซี ที วี นะครับ Chelsea ที วี ก็มีนะครับ น่าสนใจนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ พี พี ที วี เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่องแบบโอ้เยอะมากนะครับ แต่จะมีซ้ำๆกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับ backup นะครับ ก็เหมือนเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์สำรองของทางช่องนะครับ แต่ละช่องไป นะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าประมาณนี้ มันมี เอ็ม สาม ยู นะครับ ต่อมาเลยนะครับ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับ ไอ พี ที วี ที่ว่าใช้ user นะครับ อันนี้นะครับก็แค่ใส่ user นะครับอของทางเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ เราก็สามารถดูได้ อันนี้จะเป็นตัว example นะครับ ก็คือตัวทดสอบเฉยๆนะครับ ทดสอบสัญญาณนะครับว่าไม่มันดูได้นะ อันนี้เป็นของทาง ทาง THAISAT นะครับ ก็ผมจะกดโอเคนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เราแค่ทำการกดปุ่มสีเขียวนะครับ เราก็สามารถ import นะครับ เอ็ม สาม ยู แปด มาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟตัวนั้นนั่นเองนะครับ ก็ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถ ทดสอบการติดตั้งหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ดูผ่านอินเทอร์เน็ตก็คล้ายๆกับดูทีวีทั่วไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องใช้จานกันแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแค่กลับมาอีกรอบนึงนะครับ ก็มาดูกันตัว ดี แอล เอ็น เอ บ้างนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ดี แอล เอ็น เอ จะเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่า เราสามารถเข้าไปเซิร์ฟเวอร์นะครับของเครื่องที่เปิดนะครับ ในวงแลนหรือว่าวง Wi-Fi ที่เราเราเชื่อมต่อนะครับ ในวงเนี่ยเราสามารถเข้าไปดึงไฟล์วิดีโอได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ ยู เอส บี นะครับ ในการดึงไฟล์มามาเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจากเครื่องเลยนะครับ จากเครื่องของผมนะครับที่ว่าทำงานนะครับ อ่าเนี่ย ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปดึงไฟล์ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียบ ยู เอส บี นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ ไอ พี ที วี Extreme ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีข้อแตกต่าง มีอะไรที่แตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะของคนที่มี host นะครับ มี user นะครับ มี password นะครับ อันนี้ ก็ไปหาดูได้นะครับสำหรับลิงก์แจกลิงก์อะไรก็ตามนั้นนะครับ ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็วิธีการใช้นะครับ อันนี้ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ Live ที วี เนี่ยที่มันเป็น วี ไอ พี เหมือนจะเป็นช่องประมาณว่า วี ไอ พี นะครับ แต่อันนี้เนี่ยตอนนี้มันมีแค่ช่องเดียวนะครับ ที่เป็น วี ไอ พี นะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มยังไงนะครับ เพราะมันไม่มีปุ่มเพิ่มหรืออะไรให้เลยนะครับ มาที่ตัวอันสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คืออัปเกรดนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยพอเรากดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำการค้นหาให้นะครับ ตรวจสอบเราสามารถมากดได้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเวอร์ชันของเราเนี่ยมันเท่าไหร่ เราสามารถมาทดสอบอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ แล้วก็เช็คอัปเดตได้นะครับ ตามสีที่เขาแจ้งให้เห็นเลยเห็นไหมครับ แดงนะครับคือเช็คอัปเดตนะครับ เขียวก็คือทดสอบความเร็วเน็ตนะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็น show last error นะครับ ก็หมายถึงว่าล่าสุดเนี่ยที่ว่ามันมีอาการค้างหรืออาการบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็จะแจ้งนะครับ แค่กดปุ่มตามสีเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเช็คอินเทอร์เน็ตหน่อยแล้วกัน ผมกดปุ่มสีเขียว นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะแจ้งนะครับว่าทดสอบเน็ตเนี่ยของคุณเนี่ยมันสองทับแปดเมกะบิตต่อวินะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็จะเช็คได้นะครับว่าเน็ตเราเนี่ยแรงพอที่ว่าจะดูผ่านระบบออนไลน์ไหมนะครับ ก็มาดูได้เลยนะครับ ต่อมามาดูกันที่ตัวเมนูบ้างดีกว่านะครับ เผื่อมันมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีเช็คอัปเดตตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการละเอียดหน่อยนะครับ ก็กดที่เมนูนะครับที่รีโมทนะครับ ปุ่มเดิมเลยนะครับ ปุ่มนี้ นะครับ กดที่ปุ่มเมนูนะครับที่รีโมทได้เลยนะครับ หรือใครที่ต้องการจะใช้แอปพลิเคชันนะครับ ก็มากดปุ่ม Home เอานะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ใครที่ต้องการมาตั้งค่าหรือว่าอะไรที่มันละเอียดหน่อยเนี่ยก็กดที่เมนูนะครับ ตามนี้นะครับ ผมกดที่เมนูนะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ ตัวจาน อ่ามันก็จะมีบอกนะครับ ตั้งค่าจานได้ ตั้งค่ามอเตอร์ได้นะครับ แล้วก็สามารถค้นหาช่องได้นะครับ อันนี้ผมก็จะข้ามไปนะครับ มาต่อกันที่ตั้งค่าระบบนะครับ ตัวนี้มีตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ตั้งค่าเครือข่ายนะครับ WiFi นะครับ อ่า เช็คอัปเดตนะครับ มี โอ ที เอ นะครับ มีบอกข้อมูลเครื่องนะครับ ตั้งค่าอื่นๆ มีตั้งเวลานะครับ A ทับ V นะครับ Output นะครับ ก็เหมือนประมาณว่าตั้งค่าพวกเอ่อ เอ วี นะครับ อาจจะเป็นเรื่องเสียงเรื่องภาพนะครับ ตั้งค่า โอ เอส ดี นะครับ แล้วก็ตั้งค่าระบบความปลอดภัยนะครับ Reset ข้อมูล Reset ข้อมูลนี่คือเอ่อเหมือนรีเครื่องนะครับ Reset ข้อมูลทั้งหมดกลับไปที่ค่าโรงงานนั่นเองนะครับอ่ะ เมื่อกี้มันมีตัวตั้งค่าอื่นๆ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตั้งค่าอื่นๆเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ ตั้งค่าอื่นๆนะครับ เรามาดูกัน Channel Preview ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แค่ว่าเปิดหรือปิดก็แล้วแต่นะครับ ก็ โอ ที เอ เครื่อง อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ โอ ที เอ นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเรามาเลือกได้นะครับ ว่าเป็น C band K U band นะครับ อ่า ก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ ดูดีๆนะครับ แล้วก็มาตั้งตัวนี้ได้นะครับ ว่ามันเป็น Auto Update หรือว่าจะปิด Auto ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นดาวเทียมเนี่ยเปิดเอาไว้นะครับ แล้วเวลามาอัปเดตเนี่ย ก็ให้มันอัปเดตไปอัตโนมัติจะดีกว่านะครับ อันนี้กันเรื่องปัญหาในภายภาคหน้าด้วยนะครับ เรื่องการใช้งานเนี่ยก็อัปเดตตามที่เขาส่งมาให้เราอัพเราก็อัพเลยดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวข้างบนเนี่ย Satellite Auto Selection เนี่ยหมายถึงว่ามันจะเลือกอัตโนมัตินะครับ ว่าเราเสียบเจ้าสาย แอล เอ็น บี เนี่ยเป็น C band หรือ เค ยู band นะครับ ก็ค่อนข้างอัจฉริยะเลยนะครับ กล่องตัวนี้ถือว่าโอเคเลยไม่ยุ่งยากนะครับอ่ะโอเค ผมก็อันนี้ผมจะกดออกมาก่อนนะครับ กดที่เมนูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูกันที่ตัว อันนี้คงไม่ต้องนะครับ มันก็น่าจะเข้าใจกันง่ายๆ เข้ารหัสไหนดูซิ plugin setting นะครับ อันนี้เราสามารถเซตรหัสผ่านนะครับ แต่นี้ผมจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ มาดูกันที่เจ้าตัวช่องนะครับ ช่องมีอะไรบ้างนะครับ แก้ไขรายการโปรดนะครับ แก้ไขช่องรายการ ลบดาวนะครับ แล้วก็ความถี่นะครับ timer setting นะครับ โอเค มาที่อันแรกนะครับ แก้ไขรายการโปรดเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรากดปุ่ม favorite นะครับที่รีโมทนะครับ คือเราชอบรายการนี้ช่องนี้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ กดที่ เอฟ เอ วี ตัวนี้นะครับที่รีโมท มันก็จะมาแก้ไขในช่องนี้ได้นะครับ สมมติว่าเรากดอะไรไว้นะครับ อันนี้ password น่าจะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ อ่า โอเค รหัสรหัสนะครับ เป็น ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ พื้นฐานนะครับ เราก็สามารถมาแก้ได้นะครับ รายการโปรดทั้งหมดเนี่ยของเราเนี่ย เราไม่ชอบอันนี้ เราสามารถกดค้นหาได้ เราสามารถ ตั้งกลุ่มมันได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่อธิบายแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะยืดยาว มาต่อกันที่ แก้ไขช่องรายการนะครับ เราสามารถมาแก้ไขช่องรายการได้แล้ว สามห้าเจ็ดเก้า เนี่ย เราอยากให้มันอยู่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามอย่างเงี้ย เราก็มาแก้ได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ password เหมือนเดิมครับ ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ เราสามารถมาแก้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับกดที่รีโมทอีกรอบหนึ่งนะครับ ลบดาวนะครับ แล้วก็มีความถี่นะครับ อันนี้หมายถึงอะไร มาดูกัน สอง สาม สี่ นะครับ ใส่ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็มาตั้งค่านะครับ เรื่องความถี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อ มันจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ เรื่องความถี่นะครับ เรื่องตัว vertical กับ horizontal นะครับ ของตัวจานนะครับ ว่าแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ อันนี้ก็ถ้าทำไม่เป็นก็ให้ช่างมาเซตจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้ ผมกดออก อ่า แล้วก็ timer setting ครับ อันนี้น่าจะตั้งเวลานะครับ ในการปิดเปิดแล้วก็บันทึกหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น ก็ไม่ดูอีกรอบนึงนะครับ ผมกลับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ ยู เอส บี นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อัปเกรดซอฟต์แวร์ผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ ข้อมูลช่องนะครับ ผ่าน ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ อัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมก็จะข้ามไปแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ต่อมาเป็น media นะครับ media เนี่ยก็จะเป็นหนังเพลงรูปภาพแล้วก็ไฟล์ พี วี อาร์ ไฟล์ พี วี อาร์ คืออะไร ไฟล์ พี วี อาร์ คือที่ว่าเราบันทึกย้อนหลังไว้นะครับสำหรับดูรายการนี้นะครับ ก็จะบันทึกเก็บมาที่ตัว พี วี อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหนังมีเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ media เราก็ต้องเสียบเจ้า ยู เอส บี นะครับ ในการที่จะเปิดไฟล์ดูนะครับ ต่อมาเป็น Network นะครับ Network เนี่ยมันมี YouTube YouTube Live Dailymotion Live ที วี Radio Online เอ็ม สาม ยู แปด Player ดี แอล เอ็น เอ Extreme นะครับ Live ที วี วี ไอ พี นะครับ User ไอ พี ที วี Buddha Audio นะครับ Colonic นะครับ Audio นะครับ การพยากรณ์อากาศประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าไอตัวปุ่ม Home ที่เรากดเนี่ยปุ่มสีแดงเนี่ย ไอที่ว่าเข้าไปที่หน้าต่างแอปพลิเคชันเนี่ยมันไม่มีตัว Dailymotion นะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีเพิ่มมานะครับ ก็อาจจะสำหรับใครที่ต้องการอะไรละเอียดนิดนึงนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวนี้ได้นะครับ เรามาดู Dailymotion บ้างดีกว่านะครับ Daily Motion เนี่ยจะเหมือนกับ YouTube นะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันสามารถเลือก country ได้นะครับ หรือว่าภูมิประเทศนะครับ กดปุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ประเทศอะไร รัสเซีย ไทย ตุนิเซียนะครับ หรือว่าตุรกีนะครับ โรมาเนียเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับ ที่ว่าเราจะดูวิดีโอจากประเทศไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความต่างของเจ้าตัว Daily Motion กับ YouTube เนี่ยคือไม่ค่อยต่างกันนะครับ ถือว่าคล้ายๆกันนะครับ ผมทำการกดเข้าไปดูวิดีโอนะครับ ความต่างความคล้ายคือมันเหมือนกับ YouTube อะไรครับ ในกรณีที่เรารู้สึกว่า YouTube มันมีวิดีโอไม่พอ เราก็สามารถเข้ามาเลือกใน Daily Motion ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผม test ด้วยอินเทอร์เน็ตเพียวๆเลยนะครับ ผมจะไม่ใช้ตัวจานดาวเทียมในการรับชมช่องนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการ test แบบว่าอินเทอร์เน็ตล้วนๆนะครับ แล้วก็อธิบายเรื่องฟังก์ชัน แล้วก็เจ้าตัวการตั้งค่าต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในการใช้งานกับเจ้าตัว THAISAT นะครับ Extreme สี่ นะครับ ตัวนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจค่อนข้างมากเลยนะครับ ผมว่าที่น่าสนใจที่สุดน่าจะเป็น เอ็ม สาม ยู กับ ไอ พี ที วี นะครับ ถ้าคุณรู้วิธีการใส่นะครับ หรือวิธีการใช้งานเนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่าจริงๆนะครับ อ่า โอเค ก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับของ Storetex Official นะครับแบบผมนะครับก็อธิบายเรื่องการใช้งานนะครับตัว Extreme เนี่ยสี่นะครับของทาง THAISAT เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจจริงๆนะครับและด้วยความที่ว่าผม test ในระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเพราะผมก็ต้องการที่จะสื่อว่าโอเคในเมื่อดาวเทียมเราเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็สามารถดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็เผื่อในอนาคตนะครับ เราต้องการที่ว่าจะใช้กล่องนี้นานๆนะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวอินเทอร์เน็ตหรือว่า WiFi เนี่ยในการรับชมนะครับ แก้ไขนะครับได้นะครับ แล้วมันก็มีฟังก์ชันตัว เอ็ม สาม ยู นะครับ ไอ พี ที วี นะครับ YouTube นะครับ Daily Motion นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะมาเติมเต็มนะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีนะครับ ด้วยความที่ว่ามันก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับ ก็สนับสนุนของคนไทยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกซื้อนะครับสิ่งดีๆนะครับ ให้กับตัวท่านเอง แล้วก็วิธีการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางผมนะครับ ได้ทำวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ วิดีโอนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่ครบนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ